ชงเพิ่มคืนรถจบหนี้ คลังขยับคุณสู้เราช่วยเฟสสองครับ ธนาคารพาณิชย์ลิสซิ่งร่วมรับมือแก้หนี้ ชงปรับวงเงินจ่ายปิดจบจาก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาท พร้อมเสนอเพิ่มเงื่อนไขนะครับ คืนรถจบหนี้ หากวงเงินหนี้คงเหลือไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ให้สถาบันการเงินกับ เอฟ ไอ ดี เอฟ ร่วมรับผิดชอบคนละครึ่ง ด้านกระทรวงการคลังกระชับแผนแก้หนี้ ลุยคุณสู้เราช่วยเฟสสอง เปิดลงทะเบียนใหม่นะครับ เพื่อขยายเกณฑ์ให้ครอบคลุมกลุ่มลูกหนี้มากขึ้น หลังจากที่เฟสแรกนั้นคนสมัครและผ่านเกณฑ์น้อยกว่าที่คาดครับ ซึ่งแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ทางกระทรวงการคลังนั้นอยู่ระหว่างการหารือร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย จัดทำโครงการคุณสู้เราช่วยในเฟสสอง เพื่อเดินหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้เชิงรุกต่อเนื่องครับ หลังจากพบว่าโครงการคุณสู้เราช่วยในเฟสแรกนั้น ลูกหนี้เข้าร่วมโครงการน้อยกว่าที่ตั้งเป้า และคาดว่าใช้วงเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท จากที่ได้เตรียมไว้กว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ โดยในเฟสสองจะเปิดลงทะเบียนใหม่นะครับ เพื่อช่วยลูกหนี้ที่ดี และคนที่เพิ่งเป็นหนี้เสียในปัจจุบัน รวมถึงคนที่เริ่มผิดนัดชำระ เป็นหนี้ที่ต้องกล่าวถึงเป็นพิเศษ หรือ เอส เอ็ม แต่ยังไม่เป็นหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือ เอ็น พี แอล แล้วอยากขอทำดีครับ เพื่อกลับมาชำระหนี้ปกติ ทั้งหมดนี้นะครับจะให้ครอบคลุมกลุ่มลูกหนี้ หก ล้านบัญชีด้วยกัน หรือราวๆ สี่ ล้านคนให้ได้มากที่สุด ซึ่งรายละเอียดกำลังพิจารณากันอยู่นะครับ ซึ่งก็จะได้ข้อสรุปกันในช่วงก่อนสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ ทั้งนี้ส่วนหนึ่งที่จะปรับจากคุณสู้เราช่วยในเฟสหนึ่งนะครับ ก็คือการขยายขอบเขตการเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ให้คนที่เป็นหนี้เสียเกิน หนึ่ง ปี ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ